ก็โทรถามหวยที่จุดวันนี้อ่ะ
อ๋อไปดิเดินด้วยเดินไปด้วยเดินไปด้วยไปไหนเนี่ย
ตอนเย็นโทรถามนะ เราจะขึ้นชั้นสอง
ไปชั้นสองเลยเหรอ
อ่าชั้นสองเลย
ไปด้วยได้ไหม
ไปได้
ถ่ายคลิปแป๊บ
อ่า เขาก็จุดแล้วใช่ไหม
จุดแล้ว
แล้วอ๋อสามตัวตรงเลยเหรอ
ฮะ
สามตัวตรงเลยเหรอ
สามตัวตรง
เหรอ น้องเขาจะเช้าเลยเหรอน้อง
ฮะ
จะตามที่ยังไม่ไม่ได้อะเพราะว่า
ลาพี่หนุ่มลาสองวัน
เพราะว่าเว็บอะเว็บไม่ลูกสาวเขาตั้งให้เว็บอะไรไม่รู้ น้องทำได้ไหม
วิบ
น้องทำได้ไหม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อันไหนอะ ขอบคุณค่ะ ให้ดู ให้ดู ชอบ ชอบไม่ชอบ
เปิดไฟไหมป้า
ไปสิ สองโมง
ขอดูกับข้าวหน่อยมีอะไรบ้าง
มีแกง
เอาเอาดูดิขอขอดูบ้าง
อ่ะ
โอ้
มาไปไปให้เขาดิเออ
ข้าวเหนียวไก่ ได้อะไรบ้าง
ให้เขา
อยากดู
เอาเอาไม่กินไหมล่ะ
ไม่กินค่ะ โอ้อันนี้น่ากินมากเลยทุกคน
ไปให้เขา อะไรอ่ะ เอาที่ไหนเนี่ยเอาที่ไหนป้าไม่กินลงเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้นั่นเขา ให้อ้อให้ที่พ่อลงสั่งผัดหมี่แล้ว
อันนี้อะไรเนี่ย ว่าผัดหมี่เนี่ยนะป้า
ก็ในอย่างหมี่
ผัดถั่วงอก
ไม่เอา
แต่เหมือนผัดหมี่เลยนะ
อ่า อืม อืม
หนูไม่กินหรอกหนูขอถ่ายชัดๆนะหนูอยากรู้ว่าได้อะไรกันบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะไปให้ไอ้นั่น
ขอถ่ายลงหน่อยนะป้านะ
ก็ถ่ายไปสิ แต่อย่าถ่ายให้หัวหน้าเห็นนะ
อันโอ้ยนี้นะ โอ้ยไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรอก อันนี้น่าน่ากินนะทุกคน เดี๋ยวมาช่อง อ่าอันนี้ค่ะอันนี้ข้าวดูดิวันวันป้าเขามีข้าวมากินกับอะไรกันบ้างทุกคน
ดูสิ
อันนี้แกงค่ะ
ต้องกิน
มาดูกันค่ะเพื่อนๆว่าป้าแม่บ้านเอาข้าวอะไรมากินอีก
ก็
มาเอาข้าวกับอะไรมากินบ้างวันๆเนาะ
หมดแล้วมันไม่กินแล้ว
นี่อะไรอ่ะอันนี้มีแกงไตปลาด้วยนะ
แกงไตปลา
อันนี้ผัด ผัดอะไรอ่ะ ผัดถั่วงอกกับเต้าหู้อันนี้ป้าไปแบ่งคนอื่นด้วยใช่ไหม
แบ่งให้เพื่อนไปจะไปให้เพื่อน
อ๋อ
ไปให้เพื่อน
มีแกงไตปลาด้วยค่ะ อันนั้นอะไรน้ำพริกอะไรป้า
อะไรครับพริกเผา
อ๋อไว้จิ้มกับข้าวคลุกข้าวกินเหรอ
พริกเผา จ้ะ ไปให้เพื่อน
อ๋อ แล้วถุงนั้นนะ
แกง
ขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง
ข้าวเหนียว
อันนี้พะแนงป้ามีพะแนงมากินด้วยเพื่อนๆ อันนี้อะไรครับป้า
เขาผัดข้าวผัดใส่ข้าวคลุกกะปิ
โอ้นี่ น่ากินมากทุกคนไม่ใช่ข้าวคลุกกะปิข้าวนี่น้ำพริกปลาท
ข้าวกับพริกปลาทู
ู ป้ามีกับข้าวมากินหลายอย่างเลยวันนี้ดีจัง
แกงส้ม
โอ้แกงส้ม
จะให้
แกงส้มอะไรป้า
ให้อ้อแกงแกงส้มกุ้ง
แกงส้มกุ้งดีจังเลยอ๋อเดี๋ยวป้าไปให้เพื่อนต่อใช่ไหม
ให้อ้อ เขาฝากไปให้อะ
โอ้
ไอ้อ้อ
น่ากินน่ากินป้า
ไอ้อ้อขนม
น้ำพริกปลาทูนะป้าไม่กินเองเหรอ
มันก็เองอะกินน้ำพริกปลาทู
ป้าไม่เอาไว้กินเองอ่ะ
ให้อ้อแล้วก็อ้อขนม ไอ้ตุ๊ก
ขอบคุณนะป้าอุตส่า
จ้าจ้าจ้า
ห์ให้ทาย
จ้าจ้าจ้า
ว่าเอาอะไรมากินบ้าง
ไอ้อ้อขนม
อันนี้กับข้าวป้านะยังไงวันนี้ไปก่อนนะเพื่อนๆเรามา
จ้า
พามาดูว่าป้ากินป้ามาทำงานเอากับข้าวอะไรมากินบ้าง
นี่ไปที่ผัดผัดหม้อไป
ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ